อืม
ฮะ
นี่ครับ นี่คือสิ่งคะนองนานะครับ สายาเขาคือสิ่งคะนองนา
ดูมันทำ
พอได้เบิ้ง
ท่านนายกครับ
ผู้ได้เข้าไปเบิ้งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับ เพจช่องผมเองครับ สิ่งคะนองนาวินมอไซค์เบอร์สี่เจ็ดครับ
ท่านสุจินดาครับ
ว่ายังไงครับ ท่านสิ่งขนองนา
ผมไม่มีอะไรแล้วเนี่ยน้ำมันก็หมด
อืม
ข้าวก็ยังไม่ได้ซื้อ
อืม
แล้วผมจะเอาอะไรกิน
ก็เราชนะไงโครงการเราชนะ
ทำก็ไม่ได้โอ้โหจะอนุมัติ
คนละครึ่ง อืม อืม
โอ้คุณไปตรวจสอบเลยครับ
อืม
มีแต่คนรวยๆอย่างนั้นที่ได้
มันไม่มีใครตรวจสอบใครได้ครับตอนนี้ ผม
เอา
ผมก็ยังแย่อยู่ครับ
คุณน่ะมีเงินเดือนผมไม่มีนะครับ
อืม
ถ้าผมไม่มีน้ำมันรถรถผมพัง จบเพครับพี่น้อง
อืม
ผมจะเอาอะไรมาทำกินเดินกินก็ไม่มีใครขี่หลังผมมาหรอก
อ่า
ผมต้องเอารถไปวิ่ง
สิขี่อยู่แต่เจ้า แต่เจ้าไม่รับ
แบก แบกรับดิ
เออ
รับ
เราเราต้องย้อนยุคเปล่า
เราหกสิบบาทเลย
ย้อน
ต้องเอาต้องเอาเกวียนไหมเอาเกวียนที่ลากไปเลยนะ
เอาเกวียนมาตั้งแต่นู่นสมัยคนเฒ่าคนแก่ที่ว่าเขาทำมาหากิน
ลาก ลากเอาเลยเนาะ สามล้อเลยป่ะสามล้อปั่น
เอาสามร้อย
สามล้อก็ได้แต่ว่าสามล้อทุกวันนี้ก็ยังไม่มีเลยครับ
อืม
แล้วคุณจะเอามาจากที่ไหนให้ผมทำมาหากิน
อืม ต้องปรับปรุงเศรษฐกิจใช่ป่ะ
ต้องปรับปรุงใหม่ครับ
เศรษฐกิจแย่
เศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ไหวแล้ว
เออ อยู่ไม่ได้ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็ใบไม้ร่วงใช่ป่ะ
เออต้องเก็บใบไม้มาทำปุ๋ย
เออเออ
ปลูกผักกินเอา
เออ
ถ้างั้นมันถึงจะรอดถ้าผักตายหมดเราก็อด
แจ๋ว อ่า
อดไปทำผัก
สุดยอด
ปวดมาแล้ว
<laughs> โอเค
อ้าว พอแล้วนะพี่น้องให้สัมภาษณ์แค่นี้นะ
โอเค โอเค
อ่า ผมไม่มีอะไรจะพูดให้ฟังแล้ว
โอเค
ปวดปลาแล้ว